<coughs> เขาว่ากันว่าหลังฝนตกหนักนะครับ มิ้มจะดุ <laughs> สวัสดี เอฟ ซี แอม บโอนสวัสดีคนไทยใช้จมูกหายใจนะครับจนไผ่มันออกพามาตีมิ้มเหมือนเดิมครับทุกคนสืบเนื่องจากคลิปที่แล้ว หรือเปล่านะครับ ที่ผมมาตีมิ้ม อยู่ข้างหลังผมฝั่งนู้นนะครับ นู่นนะฮะแต่ว่าปลายคอนก็ชี้มาทางนี้ มาวันนี้ผมก็เลยลองสุ่มหาดูนะครับ โดยการใช้ทฤษฎีปลายคอนนะครับ นะฮะถ้าใครอันนี้ก็พยายามก็ ลองไปหาดูได้ช่องผมมีตีมิ้มบ่อยในช่วง ปลายตั้งแต่ช่วงเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ มีตีมิ้มบ่อยแต่จะบอกเกี่ยวกับทฤษฎีปลายคอนวิธีหามิ้มแบบง่ายๆนะครับ ฉบับมือสมัครเล่น อ่ะทีนี้พอผมมาหาดูเนี่ยปรากฏว่าผมก็เจอนะ รังใหญ่กว่าเดิมนะฮะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยังอยู่ทุกคน มีคนมาถางเมื่อเช้าไม่มีครับ เนี่ยมีคนมาถาง ยังอยู่ยังอยู่อ่าทีนี้ผมมาหาก็มาเจอรังหนึ่ง รังใหญ่กว่าเดิมนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่ามีหัวน้ำหวาน แล้วน้ำหวานจะฝ่อไหมนะครับรังที่แล้วก็พอมีอยู่บ้าง มันถึงก็ฝ่อทั้งหมดนะทีนี้ประเด็นก็คือเขาบอกว่าหลังฝนตกหนักเนี่ยมิ้มจะดุนะครับ ผมอยากเจอว่ะเอาให้ สองข้างแก้มเลย อยากเจอว่ะสักโบกสองโบก นะฮะดุจริงหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู ให้ดูแม่เขานะให้ดูรังเขารังใหญ่เดิม เทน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  นี่ครับทุกคน นี่ อ่าสูงมานิดนึงโอ้โหชัดแจ๋ว ไงใหญ่ไหมผมว่าใหญ่อยู่นะ อ่าแล้วดูฝนตกครับฝนตกนะ ก็กำลังทำท่าจะตกอีกแล้วนะครับ นี่ครับ ตกมาแล้วชุดหนึ่งนะครับ ช่วงนี้พายุเข้าก็น่าจะตกทั่วประเทศนั่นแหละ นะครับผมใครที่ อยู่พื้นที่เสี่ยงก็ รักษาตัวด้วยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวมาว่าเรื่องของมิ้ม ก็บอกว่าฝนตกใหม่ๆหรือว่าฝนตกแรงๆในช่วงที่ฝนตกเนี่ยมิ้มจะดุเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องก่อน อ่ะโอเคครับรังเขาอยู่ตรงนี้เนาะเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเราเปิดทางก่อน ตอนเปิดทางนี่คือ ไปเบาๆนะครับอย่าไปกระตกกระตากอย่าไปทำเสียงดังหรือว่ารุนแรงนะค่อยๆค่อยๆเล็มทีละนิดนะครับ เพียงแค่ตัดแค่แค่นี้นะครับตอนนี้รังเขาเริ่ม แม่ตัวตัวมิ้มก็กำลังเริ่มขยับตัวแล้วนะครับ ตอนนี้รังตอนนี้รังแตกแล้วนะครับ มีแม่บินออกมาถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องไปตกใจนะฮะ นี่อยู่ถือว่าอยู่ใกล้รังแล้ว หยิบ นี่ออกมานะครับจะใช้ เอ่อกากเขาเรียกว่าใยบัว กากอะไรสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้ว่ะ <laughs> จำอะไรอ่ะมันมันเป็นอะไรมันเป็นเป็นผักนี่นะครับแต่ว่าเป็นเรียกว่าอะไรผมไม่แน่ใจจำไม่ได้ แต่ถ้าผมใช้สะดวกก็คือมันมะพร้าวนะเพราะว่าพี่สาวผมก็ทำขนมนะครับ ก็จะมีพวกกากใบมะพร้าวเนี่ย กากมะพร้าวเนี่ยเต็มเลย แล้วก็จุดครับบางคนก็ใช้ธูปนะทุกคน แล้วแต่ความถนัดของคนนะครับ เอาที่เราสะดวกนะครับ อ่ะติดแล้ว ผมจุดควันอยู่แค่เนี้ย ควันมันลอยไปถึงนู่นครับตอนนี้คือ แม่เขาเริ่มขยับตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะฮะ ตัวมิ้มเริ่มขยับตัวแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้เขาอยู่เหนือลมนะครับ การแสดงนะครับ มาแล้วครับ รังใหญ่มากโอ้โห นี่ครับทุกคน รังใหญ่มาก อ่ะโอเคทุกคนก็ น้ำหวานเท่าได้ว่า เกือบเต็มเลยครับสำหรับ รังนี้นะฮะรังใหญ่พอสมควรนะครับผม ใหญ่มาก บึ้มบั่มเลย <laughs> สุดยอดครับปลายคอนก็ชี้มาทางนี้เราเดินมาดูครับ ก็ได้ก็เจอครับแล้วก็ ปลายคอนอันนี้ก็ชี้ไปทางฝั่งนี้ครับ ป่าไผ่พวกนี้ เดี๋ยววันเดี๋ยวมาดูอีกครับ สุดยอดครับทุกคนก็ไม่โดนนะ สำหรับผมแล้วผมว่ามันไม่น่าจะมันก็น่าเป็นส่วนหนึ่งบางคนก็อาจจะโดนบางคนบางคนก็ไม่โดนสำหรับผมผมยังไม่โดนครับ สรุปคือ ในเคสของผมไม่โดนต่อยนะครับ นะฮะดูครับ ถ้าคุณไม่มั่นใจก็ลนไปอีกนี่ก็ได้นะฮะ ลงพันไปอีกนะครับ นี่ โอ้ย อ่า โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์สำหรับช่องผจญภัยที่บ้านนอกนะครับ ได้มาอีกแล้วนะครับผลน้ำหวานเกือบเต็มถ้าฝนไม่ตกถ้าเจอก่อนอาทิตย์หนึ่งนี่ผมว่าเต็มเอียดเลย ปิดตาแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เดี๋ยวจะเขย่าออกนะครับ เหมือนเดิมครับเวลาเรา นี่เอาเอาปากเปล่านะครับ สำหรับผมที่ผมขายน้ำผึ้งให้ลูกค้านะครับ ผมจะไม่ใช้ปากเอาเปล่านะครับใช้ใบไม้ปัดเอาครับ ปัดเข้าออกนะครับ ไม่